ข่าวด่วนกับทุกคน เพจดังคนลูกทุ่ง เผยค่าตัวพรีเซนเตอร์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง 7 หลักนะครับ ล่าสุดครับทุกคนทางด้านแฟนเพจคนลูกทุ่งนะครับ ก็ได้มีการเขียนข้อความนะครับแคปชั่นบอกว่า เปิดค่าตัวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพรีเซนเตอร์ 7 หลัก เปิดค่าตัวอุ๋งอิ๋งรับงานพรีเซนเตอร์สินค้าแบรนด์ดังนะครับสนนราคา 7 หลักนะครับ ถ้าลูกค้าซื้อแพ็คพ่วงกับคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขยับราคาขึ้นอีก เรียกว่าบุญสัมพันธ์ให้มาพบกันจริงๆนะครับ ระหว่างบอสโจโยมนินและอุ๋งอิ๋ง ดวงเสริมกันรวยจริงๆนะครับ โอ้โห ทุกคนนี่คือทางด้านเพจคนลูกทุ่งนะครับ ได้มีการลงข่าวอุ๋งอิ๋งเอาไว้นะครับ และสำหรับเมื่อวานนี้นะครับเรียกได้ว่าพ่อโจเนี่ยสุดภูมิใจในตัวลูกสาวสุดๆนะครับ จนได้โพสต์ออกมาครับทุกคนเนาะบอกว่าภูมิใจในตัวอุ๋งอิ๋งนะครับ แล้วก็ดีใจกับลูกสาวที่ได้รับงานพรีเซนเตอร์ตัวนี้ครับ
สิ่งที่เราเห็นมาโดยตลอดนั่นก็คือการวางตัวของน้อง และความเสมอต้นเสมอปลายของน้อง 1 ปีไม่มีด่างพร้อย 1 ปีไม่มีข่าวเสียหาย นี่คือสินค้าไว้ใจ แล้วก็ให้อุ๋งอิ๋งเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นปีที่ 2 แล้วนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับที่น้องคว้าพรีเซนเตอร์ระดับประเทศ ทุกคนลองคิดสิครับว่าลองเอ่ยคำว่าเถ้าแก่น้อย จะไม่มีคนไม่รู้จัก คนรู้จักทั่วประเทศนะครับ และวันหนึ่งครับทุกคนอาจจะได้เห็นน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยอยู่บนปกอยู่บนซองของเถ้าแก่น้อย ก็เป็นได้หรืออาจจะได้เห็นของอุ๋งอิ๋งเนี่ยขึ้นป้ายนะครับตามกรุงเทพมหานครตามป้ายทางด่วนอะไรก็แล้วแต่อาจจะได้เห็นแน่นอนครับทุกคนนี่คือสิ่งหนึ่งที่ต้องบอกว่าอุ้มอิ่มภูมิใจมากๆในตัวน้องนะครับ1ปีเนี่ยเอาจริงนะครับทุกคนเห็นอุ้มอิ่มเนี่ยเชียร์น้องขนาดนี้กับการเป็นพรีเซนเตอร์ต่างๆ อย่างบางคนเนี่ยเห็นอุ้มอิ่มไปชวนแม่คุยแม่เฟิร์นคุยนะครับเกี่ยวกับการเป็นพรีเซนเตอร์ของอุ๋งอิ๋งเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งเลยนะ ทำไมเราต้องเชียร์เพราะว่า น้องเพิ่งทำงานได้ปีกว่าๆคือความเชื่อมั่นหรือว่าความเชื่อถือกับแบรนด์สินค้าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อย แต่ทำไมเขาถึงเลือกน้อง เพราะว่าหนึ่งเลยครับทุกคนอย่างที่บอกว่าทุกคนเนี่ยสร้างความเชื่อถือให้กับอุ๋งอิ๋งโดยการให้น้องได้รับรางวัลต่างๆ อย่างเช่น คมชัดลึกอวอร์ดขวัญใจมหาชน ดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยม ขวัญใจมหาชน น้องกวาดรางวัลมาเยอะมากๆอะนะทุกคนนี่แหละคือสิ่งที่ FC แฟนคลับทำให้กับน้องและสร้างความเชื่อมั่นให้กับน้อง และอีกหนึ่งสิ่งเลยที่เราไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือความที่บอสโจเนี่ยสร้างสาวน้อยเพชรบ้านแพง มายาวนานมากๆ คือชื่อเสียงของบอสโจนะมีมานานมากๆ และบวกกับอุ๋งอิ๋งมาอยู่ภายใต้สังกัดของพ่อโจอีกนะทุกคน ก็เลยยิ่งสร้างความเชื่อถือให้กับน้องนะครับ คือมันมีหลากหลายองค์ประกอบมากๆ และทุกคนดูนะ ทุกคนฟังอุ้มอิ่มไว้ว่า เมื่อเถ้าแก่น้อยเข้าแล้วเป็นสินค้าระดับประเทศแล้วอันนั้นกังนำคือเรารู้กันอยู่แล้วเขาโด่งดังมีชื่อเสียงอยู่แล้ว แล้วก็ค่อนข้างจะโดดเด่นบนโซเชียลอยู่แล้ว แต่เถ้าแก่น้อยอ่ะเป็นแบรนด์ที่ต้องบอกว่าดังมากๆ เป็นสินค้ามหาชนเอาอย่างนี้ดีกว่าครับ แล้วก็มาเลือกอุ๋งอิ๋งอ่ะ เป็นหมอลำคนแรกเลยก็ว่าได้นะทุกคนที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์เถ้าแก่น้อยเพราะว่าปกติเนี่ยเราจะเห็นพรีเซนเตอร์นะครับก็จะเป็นทางด้าน แบบซีรีส์เกาหลีบ้างอะไรเงี้ยถ้าทุกคนได้ติดตามอุ้มอิ้มอาจจะแบบว่าไม่ได้เข้าไปดูลึกๆว่าใครได้เป็นพรีเซนเตอร์บ้าง แต่ว่าหมอลำอ่ะยังไม่มีนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่ แล้วก็ตอนนี้อย่างที่บอกว่ารัฐเนี่ยหันมาสนับสนุนหมอลำมากยิ่งขึ้น แล้วก็กำลังจะผลักดันนะครับให้หมอลำเนี่ยก้าวเข้าไปสู่สากลแล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ แล้ววันนี้ทุกคนโอ้โหดีใจมากอุ้มอิ้มก็ไม่รู้ว่าจะหันไปพูดคำไหนยิ่งอุ๋งอิ๋งได้ไปแสดงภาพยนตร์เรื่องคายอ้ออีกนะครับแล้วน้องเป็นตัวนำอีกบอสโจอ่ะไม่ต้องบอกกับทุกคนเลยว่ารักลูกสาวทุกวันบอสโจทำให้เห็นแล้วนะครับว่าเขารักลูกสาวคนนี้จริงๆไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องพูดว่ารักทุกวันแต่ เขาทำให้เห็นแล้วนะครับสร้างหนังให้ลูกเล่นออกเพลงให้เป็นว่าเล่นเห็นไหมล่ะครับปีหนึ่งได้ฟังเพลงอุ๋งอิ๋งเกือบ10เพลงอ่ะนะครับเนาะอันนี้ก็ดีใจจริงๆครับอันนี้อุ้มอิ่มดีใจกับบอสโจจริงๆนะครับดีใจกับทางด้าน นะครับ FC แฟนคลับด้วยเนาะคือหนึ่งสิ่งเลยที่จะไม่มีวันนี้เนี่ย FC แฟนคลับเลยนะครับ FC แฟนคลับของสาวน้อยเลย แล้วก็นะครับ FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยนะครับทุกคนอันนี้เราเล็งเห็นแล้วว่า มีแต่ความน่าภูมิใจอะนะครับวันนี้ดีใจด้วยจริงๆนะครับ กับการเป็นพรีเซนเตอร์ของน้องอย่างที่บอกว่าอุ้มอิ้มบอกอย่างที่อุ้มอิ้มเคยพูดเอาไว้เนาะถ้าใครได้จำหลายๆคลิปเอาไว้เนี่ย อุ๋งอิ๋งลูกอย่าเพิ่งสระผมอย่าเพิ่งบอกทุกคนนะว่าหนูสระผมยี่ห้ออะไรอย่าเพิ่งบอกทุกคนนะว่าหนู ใช้สบู่ยี่ห้ออะไรอุ๋งอิ๋งอย่าเพิ่งบอกนะว่าตัวเองกินอะไรบ้างที่ทำให้ตัวเองสวยขึ้นเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเงินหมดเลยนะครับอย่างที่บอกว่าหนึ่งเลยเดี๋ยว อาหารการกินเข้ามาแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีแหละสบู่สิ่งต่างๆผลิตภัณฑ์ต่างๆที่จะเข้ามาอย่างที่บอกว่าถ้าน้องวางตัวแบบนี้ไปโดยตลอดนะครับ น้องจะได้เป็นพรีเซนเตอร์อีกหลายตัวเลยแล้วก็โอ้โหรับรองว่าได้เงินเป็นล้านๆรอเป็นเศรษฐีพันล้านแน่นอนสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนก็ยินดีกับน้องนะครับทุกคนยินดีกับอุ๋งอิ๋งนะยินดีกับลูกสาวด้วยแล้วก็ปิดวงนี้เจอกันแน่นอนนะครับ เนาะแล้วก็ขอบคุณ FC แฟนคลับของน้องด้วยก็แล้วกันนะครับที่คอย support อุ้มอิ่มเนาะอีกหนึ่งช่องทางนะครับไม่ว่าอุ้มอิ่มจะทำอะไรจะอ่านข่าวอะไรนะครับก็ทุกคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเข้ามา support นะครับเนาะก็ขอบคุณมากมายจริงๆแล้วก็ขอบคุณพ่อโจด้วยวันนี้ที่แชร์ข่าวของอุ้มอิ่มไปนะครับก็ขอบคุณมากมายจริงๆเนาะอ่ะก็ยินดีกับน้องด้วยพรีเซนเตอร์ตัวที่2วันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ให้กับแฟนคลับ FC คิดว่าวันนี้ทุกคนน่าจะนอนหลับฝันดีแล้ว นะครับ คิดว่าทุกคนก็น่าจะนอนหลับฝันดีไปพร้อมๆกันแล้วนะครับวันนี้ นะครับคิดว่าวันนี้ทุกคนนอนหลับฝันดีแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือภูมิใจในตัวลูกสาวภูมิใจในตัวอุ๋งอิ๋งเนาะแล้วเชื่อว่าต่อไปเนี้ยแม้ว่าน้องจะได้เป็นพรีเซนเตอร์อะไรอุ๋งอิ๋งก็ยังจะเป็นคนปกติแบบนี้แหละเป็นคนติดดินบ้านๆนะครับแล้วก็เป็นคนที่ให้ใจ FC แฟนคลับแบบนี้ตลอดแน่นอนนะครับสำหรับลูกสาวเนาะ ยินดีด้วยจริงๆนะครับยินดีด้วยกับลูกสาวนะก็ขอให้น้องปังๆดังๆแบบนี้ไปตลอดนะครับแล้วก็ขอให้น้องเนาะรักษาความน่ารักแบบนี้นะครับคงความน่ารักแบบนี้ไว้โดยตลอดนะครับเนาะอุ้มอิมก็เป็นอีกหนึ่งช่องเนาะที่เอาเป็นว่าเราจะ support ลูกสาวแบบนี้ไปโดยตลอดนะครับทุกคนขอบคุณทุกคนเนาะที่สนับสนุนอุ้มอิมด้วยอีกหนึ่งช่องทางนะครับแล้วก็วันที่ 29 นี้เจอกันนะครับใครที่เดินทางไปบ้านแพงก็ เช็คสภาพรถก่อนนะครับแล้วก็ plan ดีๆนะครับว่าจะเดินทางไปอะไรยังไงที่ไหนอย่างไรก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับไปเจอกันที่บ้านแพงอุ้มอิมก็มีของแจกเยอะแยะมากมายเลยนะครับจากแม่ฮักไม่ประสงค์ออกนามนะครับเดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่า ทุกคน คือวันที่ทุกคนเนี่ยนะครับจะไป เขาเรียกว่าอะไรนะ จะไปวันปิดวงเนี่ยอุ้มอาจจะมีกิจกรรมให้ทุกคนทำนะก็ฝากทุกคนติดตามการเดินทางด้วยแล้วก็ ติดตามนะครับกิจกรรมด้วยแล้วก็อีกหนึ่งเนี่ยบอสโจเพิ่งโพสต์ล่าสุดเลยทุกโปรเจกต์ของอาณาจักรสาวน้อยพร้อมให้การสนับสนุนนะครับเสดิร์ด ทุกวันนี้เสดิร์ดเขาเรียกว่าอะไรนะ สนับสนุนทุกๆอย่างตอนนี้ก็คือมี สาวน้อยมี M100 ด้วยเนาะที่เข้ามาสนับสนุนนะครับ นะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับรักทุกคนครับ